ก็มารีวิวแพ็คเด้งทั้งหมดที่ผมเคยเติมเนาะ หลายๆแพ็คผมอาจจะจำไม่ได้แล้วนะ แล้วก็ไม่ได้แคปแพ็คที่มันเป็นเด้งเลือกฟรีมาให้ดูเนาะแบบเติมครบยอดมันจะมีแพ็คตั๋วฟรีให้นะ แต่ผมบอกรายละเอียดให้ได้ก็คือมันจะได้ตั๋ว ห้าสิบใบเนาะเลือกได้เลยว่าคุณจะเอาตั๋วตู้เลทตู้ถาวรหรือว่าเป็นตั๋ว ไอ้ตู้สัตว์เลี้ยงเนาะมันก็จะได้กล่องกุญแจสิบกล่องประมาณนี้เนาะ มันเป็นแพ็คฟรีที่เมื่อเติมครบยอดนะ ซึ่งก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเท่าไหร่ แล้วก็จะมีแพ็คเด้งอันนี้อีกอันหนึ่งที่จะเด้งมาบ่อยๆนะเวลาคุณเติมครบยอดเหมือนกัน ก็คือมันจะเลือกได้ระหว่างเป็นตัวผสมเอาไว้ตัวบวกห้าห้าดาวไปผสมขึ้นหกดาวเนาะ หรือเป็นหัวใจนี่แหละ ก็แล้วแต่คนชอบนะแพ็คนี้เหมาะสำหรับสุลต่านนะสายธรรมดาไม่ค่อยคุ้มนะ แต่ข้อดีคือมันได้บี้เยอะกว่ากดสดนะ ต่อมาคือแพ็คที่คุ้มค่า ผมให้ เยอะมากนะค่าความคุ้มค่าใครมีงบก็คือน่ากดทุกครั้งนะ ก็คือแพ็คแหวนทองสี่ดาวเนาะ มาเป็นสุ่มนะสามตอนนี้มีแค่สามวงในเกมเนาะก็คือ แหวนชุบแหวน undead แล้วก็แหวนเลือดหนึ่งเนาะ ก็เด้งทั้งหมดปัจจุบันคือสี่แพ็คเนาะก็คือแอปสิบสี่ Nightmare สิบหก Nightmare สิบแปด Nightmare แล้วก็ของสองร้อยห้าสิบเนาะ ก็ คนที่คิดจะคนที่มีงบเติมอ่ะมันมีแค่สี่แพ็คตอนเนี้ย คุณก็ควร เติมเก็บไว้นะ อนาคตมันได้เลื่อนแหวนได้อยู่แล้วนะ แล้วก็แพ็คตัวละครเวลาคุณปลด ซี ห้า เนาะจะมีระดับทองธรรมดากับทองบวกขึ้นไปนะ ไอ้พวกทองกรอบอะ โอ เจ็ด เค ไม่มีนะ ก็มีเป็นราคามันจะต่างถูกกว่าต่างเอ่อราคาถูกกว่ากันสามหมื่นวอนเนาะ ก็ ประมาณนี้นะ อันนี้ตัวเกาะทองกรอบเนาะ แล้วก็ อันนี้แพ็คจบหอสองร้อยนะอันนี้จำแม่นเพราะว่าของมันดีจริงนะได้ตั๋วกาชาร้อยยี่สิบใบแล้ว แค่นี้ก็คุ้มแล้ว ได้หินนี้ต้องสามก้อนนะ คนที่ คิดจะเติม แพ็คอะไรสักแพ็คอะเก็บงบไว้เติมแพ็คนี้เลยนะ คุ้มมาก น่าจะเป็นแพ็คที่คุ้มที่สุดในเกมแล้วนะ ต่อมาคือแพ็คจบ map ฝันร้ายเนาะ อันนี้ map สิบเนาะ ได้ตั๋วร้อยใบ แล้วก็ได้เลือกแหวนระดับสีเขียวเนาะ สีเขียวเป็นยังไง สีเขียวก็เป็นประมาณนี้นะ สีเขียว แหวนแหวนแหวน เนี่ย พวกแหวนเขียวพวกนี้นะ มันจะเลือกได้อีกหนึ่งวงเนาะ แล้วก็กล่องสามสิบกล่องนะ แล้วก็มีนี่เนาะ อันนี้เลือกตัวทองบุกทองกรอบได้นะ มันอัปเดตให้ แค่แค่ตู้เข้ามาปุ๊บก็อัปเดตให้เลยนะ เลือกได้เลยนะ แล้วก็เลือกแหวนเหมือนเดิมแหวนเขียวเนาะ แล้วก็หินก้อนหนึ่งนะ อันนี้จบฝันร้ายสิบสอง แล้วก็ฝันร้ายแปดก็เป็น สุ่มทอง บวกทองกรอบมั้ง แล้วก็ หินสองก้อนเนาะ แมปสี่ก็เนี่ย ก็อันนี้น่าจะสุ่มเหมือนกัน น่าจะสุ่มแค่ทองมั้ง ไม่แน่ใจ แล้วก็ตั๋วกาชาหกสิบใบก็กล่องกุญแจอันนี้ก็คุ้มนะได้กล่องกุญแจมาฟาร์ม แล้วก็ได้ตั๋วกาชามา สุ่มหาตัวเพิ่มนี้ก็คุ้มละ แล้วก็เมื่อจบ raid ช่วงไม่ชั้นสามก็ชั้นห้าเนี่ยแหละ มันจะเด้งเป็นแพ็คซื้อตัวละครตีบอสเนาะ บอกสำหรับคนมีงบเติมนะ ก็ราคามันสี่หมื่นเก้าพันวอน คุณก็ไปเทียบกับราคาร้าน global ไม่รู้ว่า rate จะเปลี่ยนหรือเปล่านะ มันจะได้ประมาณนี้เนาะ มีทั้งหมดสาม บอสเลยนะ ก็จะเปลี่ยนไปตามตัวตีบอสของตัวนั้นเนาะ เชียร์ให้เติมนะสำหรับคนมีงบเติมเพราะว่าคุณไม่จำเป็นต้องไปหาตัวตีบอสในการรีหานะ อ่ะ อันนี้ก็แพ็ค แพ็คจบอะไรสักอย่างจำไม่ได้แล้ว มันจะมีมันจะมีสองแบบอะจบจากหอก็จบจากหอที่มันจะจบแบบนี้แล้วก็จบ ไอเอจบพวกบอสชั้นเจ็ดหรือไม่ชั้นสิบนี่แหละ มันจะเด้งอย่างนี้นะ น่าจะชั้นสิบมันจะเด้งอย่างเงี้ย มันจะมีสามบอส มันจะของไม่เหมือนกันนะ ไอ้นี้น่าจะห่อร้อยห้าสิบนะ เพราะว่าผมจำได้ว่ามันจะมีแพ็คหนึ่งที่ผมเติมไม่ได้ตอนแรกเพราะมันบั๊กอยู่นะ ก็น่าจะแพ็คนี้แหละ แพ็คนี้มันจะเลือกได้เป็นไอ้นี้เนาะ ไอ เนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้นะ เลือกตัวทองทองสุ่มทองหรือทองบวกแล้วก็ตัวกระชาเนาะ ประมาณนี้นะ มันจะอารมณ์แพ็คนี้แหละ ก็ประมาณนี้ แล้วก็พวกนี้น่าจะแพ็คผ่านด่านปกตินะ stage ไหนไม่รู้แหละ ไม่ผ่านด่านปกติก็ผ่านด่าน nightmare มันจะเด้ง ก็คือทุกๆ nightmare มันจะทุกๆสองด่านมันจะ สองด่านใหญ่มันจะเด้งมานะพวกคุณก็ดูเอาผมว่าแพ็คไหนคุ้มเนาะ อย่างแพ็คนี้ก็เหมาะสำหรับคนมีงบเติมสตาร์ทตัวละคร เอ้เริ่มทำสัตว์นะ คุ้มนะ อ่าแพ็คประมาณนี้เนาะอันนี้คือรีวิวที่ผมเติมเนาะผมก็จำไม่ได้ว่ามันเด้งมาจากไหน ผมก็ย้ำอีกครั้งนะ ส่วนใหญ่มันก็เด้งจากผ่านด่าน แล้วก็ผ่านหอนั่นแหละ อ่าเนี่ยเนี่ยน่าจะ ไปผ่านหอมั้ง ไม่ผ่านหอก็ผ่าน raid boss อะพวกเด้งสามขั้นนะส่วนใหญ่จะเป็นผ่าน raid boss ชั้นสิบนะ กับผ่านดะผ่านหอบางชั้นนะ อันนี้ไม่คุ้มแล้วนะปัจจุบัน เพราะว่ามันเป็นของโอเอของระดับ เจ็ดเค เนาะไอ ของที่มันเป็น lock off มาเลยอะไอเนี้ย ปัจจุบันไม่ได้ใช้แล้วเนาะ ก็ประมาณนี้นะ ก็ เผื่อเป็นแนวทางนะ ช่วยให้ทุกคนประหยัดงบได้ก็ขอบคุณครับ